สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูน ในช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนนะครับ วันนี้จะพามาซ่อมอินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave Inverter นะครับ ยี่ห้อ Suer รุ่น FPC 3000A นะครับ ตัวนี้เป็น 3000 VA เต็มๆเลยนะครับ เต็มแน่นอน ใช้ไฟ DC 12 โวลต์นะครับ ไฟออก 220 โวลต์ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าโดนน้ำนะครับ โดนน้ำเข้า แล้วก็อาการเตือนติดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจ่ายไฟให้มันนะครับ เพื่อดูอาการว่าเป็นยังไงนะครับ ผมจะจ่ายเข้าไปที่ 12 โวลต์นะครับ 18 แอมป์เลยแล้วกันนะครับ เปิดนะครับถ้าต่อไฟเข้าไปแล้วนะครับ Switching สามารถจ่ายไฟออกมาได้นะครับ ก็แปลว่าภาค DC to DC ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มี MOSFET ตัวไหนช็อตนะครับ เพราะว่าไฟที่ต่อเข้าขั้วแบตเตอรี่ มันจะเข้าตรงหาหม้อแปลงและ MOSFET ด้าน DC to DC เลยนะครับ ผมจะลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ นี่นะครับ อาการไฟแดงกระพริบแบบนี้นะครับ ก็เท่าที่เคยซ่อมมานะครับ ก็จะเป็นภาคชุดไฟเลี้ยงนะครับ ชุดไฟเลี้ยงมีปัญหา มาดูภายในนะครับ นี่นะครับ แน่นหนามาก มีหม้อแปลงอยู่ 1 2 3 4 5 ตัวนะครับ หม้อแปลงก็ทำมาดีนะครับ แน่นๆ ดูสายไฟนะครับ แยกมาแต่ละชุดเลยนะครับ หม้อแปลง 5 ตัวก็สาย 5 เส้นนะครับ ทางด้านบวกและลบ อย่างที่บอกนะครับ ไฟจากขั้วแบตนะครับ ตรงเข้าหาหม้อแปลงเลยนะครับ แล้วก็ MOSFET ด้าน DC to DC นะครับ แล้วก็จะมี capacitor ค่อมเลยนะครับ โดยจะมีฟิวส์ขั้นอยู่ 1 ตัวนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับฟิวส์ขั้นชุดละ 2 ตัวนะครับ เห็นไหมครับ ฟิวส์จะอยู่ด้านขั้วลบนะครับ ก็ถ้าไฟจ่ายเข้ามาได้นะครับ ด้านนี้จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ MOSFET เยอะมากนะครับ ดูนะครับ หม้อแปลง ตัวหนึ่งนะครับ จะใช้ MOSFET อยู่ 4 ตัวนะครับ นี่นะครับ หม้อแปลง 1 ตัวจะใช้ MOSFET อยู่ 4 ตัวนะครับ 4 5 ก็ 20 ตัวพอดีนะครับ นี่ เต็มๆเลยนะครับ จะไม่ค่อยเห็นชัดนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างในเราไม่ได้ถอดข้างล่างนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเจออาการนี้นะครับ ก็จะมีชุดไฟเลี้ยงนะครับ 7812 นี่นะครับ เสียนะครับ แต่ต้องดูชุดอื่นด้วยนะครับ อันนี้เป็นบอร์ด pure sine นะครับ ต่อเข้าภาคอินเวอร์เตอร์ น้ำจะโดนจุดไหนไม่รู้นะครับ แต่ส่วนมากจะมีปัญหา ด้านบอร์ด pure sine นะครับ เพราะว่า มันเป็นตัวที่ ผลิตความถี่ออกมานะครับ ความถี่พันออกมานะครับ เพื่อไปสั่งงานให้ MOSFET ด้านอินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับ ฝั่งนู้น อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ นี่ดู MOSFET นะครับ เยอะแยะนะครับ นี่ก็จะเป็นด้าน high volt นะครับ ใช้ MOSFET เบอร์อะไรเดี๋ยวมาส่องดูก่อนนะครับ 40 TD 60 BT นะครับ ก็ 40 แอมป์นะครับ 600 โวลต์ นี่นะครับ ใช้อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ตัวนะครับ MOSFET จริงๆนะครับ เป็น IGBT 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีไดโอดตัวใหญ่อยู่ 4 ตัวนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ ที่สั่งงานให้พัดลมทำงานนะครับ โอ้ โดนน้ำจริงๆด้วยนะครับ ยังเปียกอยู่นะครับ นี่นะครับ แผ่นฉนวนนะครับ เปียกหมดนะครับอันนี้ เอาละครับ ตอนนี้ก็ลุ้นเอานะครับว่าอะไรจะเสีย แต่ตอนนี้ผมถอดตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็น 7812 นะครับ 7812 กับ 7805 จ่ายให้ บอร์ดเพียวไซตัวนี้ แต่วัดจุดนี้นะครับช็อตนะครับ วัดที่ตัว C นี้นะครับช็อต ก็ ต้องลุ้นเอาอีกทีนะครับ ว่าบอร์ดเพียวไซจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอเวลาตรวจสอบแป๊บหนึ่ง แต่ที่แน่ๆนะครับ เอา ไปทำให้ตัวนี้แห้งก่อนนะครับ ชื้นนะครับ ชื้นมาก ตรวจเช็คแล้วนะครับ มันจะมี MOSFET อยู่เนี่ยนะครับ เป็น IGBT ในภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ ก่อนที่จะออก inductor แล้วก็ไป output นะครับ เป็น 220 จะมี MOSFET ช็อตอยู่นี่ 4 ตัวนะครับ คือมันพ่วงกันอยู่นะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ อาจจะเสียตัวเดียวนะครับ แล้วก็ตัวอื่นมันวัดเหมือนมันจะเสียนะครับ หรือว่าอาจจะเสียทั้งหมดก็ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ ปิ้นมันเปียกหมดเลยนะครับ ปิ้นชื้นนะครับ ตอนนี้ยังเย็นๆอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวต้องเอาอะไรเป่าให้มันแห้งดีๆก่อนนะครับ หรือรอแดดนะครับ รอแดด ไม่จบครับคุณผู้ชม นี่นะครับ เป็นบอร์ด เพียวไซนะครับ ตัวนี้จะเอา EGS 002 นะครับ หรือว่าเอารุ่นใหม่มาใส่นี่ ผมคิดว่าเอามาแทนกันไม่ได้นะครับสำหรับบอร์ดแบบนี้นะครับ สามารถเอา EGS 002 นะครับ มาแทนได้ แต่บอร์ดแบบนี้นะครับที่คิดว่าเอามาแทนกันไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีชุดนี้อยู่นะครับ เอาไว้ปรับโวลต์นะครับ เดี๋ยวต้องหาบอร์ดมา ตอนนี้ไฟ ไฮโวลต์มาแล้วนะครับ 380 มาแล้วนะครับ มาถึงจุดนี้แล้ว แต่ชุดอินเวอร์เตอร์ยังไม่ทำงานนะครับ เนื่องจากบอร์ดตัวนี้มีปัญหา ก็เลย ถอดออกมานะครับ เช็คดู รู้ได้ไงว่ามันมีปัญหานะครับ ก็วัดด้าน ไฟเลี้ยงนะครับ เป็น IC regulator นะครับ 7812 แล้วก็ 7805 7812 วัดดูมี 12 โวลต์พอดีนะครับ แต่ 7805 มีอยู่ที่ 3 โวลต์นะครับ มันไม่เต็ม 5 โวลต์ ก็เลยแกะบอร์ดออกมานะครับ ก็เป็นอย่างที่ว่านะครับ เป็นอย่างที่คิดนะครับ ก็คือ IC ตัวนี้นะครับ ตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัสตัวนี้นะครับ เสียนะครับ เป็น IC น่าจะเป็น IC สร้างความถี่นะครับ ถ้า พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับผู้รู้ ก็ เดาๆเอานะครับ รู้ได้ไงว่ามันเสียนะครับ ก็คือจ่ายไฟ 5 โวลต์เข้าไปนะครับ ขานี้จะเป็นขาบวก 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์ กาว 12 โวลต์ แล้วก็กาวนะครับ หรือว่าจะดูในวงจรก็ได้นะครับ นะครับ ขา 1 ขา 2 นี่จาก C ตัวนี้นะครับ เป็น C 5 โวลต์ แล้วกาวนะครับ กาวจะอยู่ด้านล่าง และ C ตัวนี้นะครับ จะเป็น 12 โวลต์นะครับ แล้วก็กาวนะครับ ทะลุไปด้านล่าง ก็ เวลาถอดบอร์ดนี้ออกนะครับ จ่ายไฟเข้าจุดนี้นะครับ วัดที่ตัว C ตัวนี้ต้องมี 12 โวลต์ ตัวนี้ต้องมี 5 โวลต์ ถ้าไฟเลี้ยงได้ตามนี้นะครับ ก็แปลว่า ไปแล้วนะครับ บอร์ดตัวนี้ แต่ก็จับดูได้นะครับ IC ตัวสี่เหลี่ยมนี้ร้อนมาก เวลาจ่ายไฟเข้า 5 โวลต์นะครับ ไปซะละนะครับ สำหรับอาการ โดนน้ำนะครับ โดนน้ำคงต้องสั่งนะครับ ใช้เวลายาว เดี๋ยวใช้สูตรอาจารย์เล็กก็แล้วกันนะครับ นี่ผมจะให้ดู อันนี้เป็นน้ำยาฟักนะครับ สูตรอาจารย์เล็กนะครับ เวลาถ่ายคลิป คุณผู้ชมจะได้เห็น ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าใครที่ซ่อมอยู่นะเอามือจับก็รู้นะครับ ผมจะจ่ายไฟ 5 โวลต์นะครับ 1 แอมป์ นี่นะครับ 5 โวลต์ 1 แอมป์ให้มันนะครับ ดูนะครับ จ่ายนะครับ ละลายแล้วเห็นไหมครับ เปิดไว้นานๆก็IC จะไหม้แน่นอนนะครับ ถ้ามี IC เบอร์นี้นะครับ เปลี่ยนก็น่าจะได้นะครับ แล้วก็ IC ไดไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวลองหา IC มาเปลี่ยนก่อนนะครับ คนละเบอร์กันนะครับ หรือว่าแทนกันได้ไม่รู้นะครับ ก็ไม่กล้าเสี่ยง คิดว่าเปลี่ยนทั้งบอร์ดเลยดีกว่านะครับ เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย ทั้งที่เปลี่ยน MOSFET ไปแล้วนะครับ 4 ตัวด้านซ้ายนะครับ เสีย ไปทั้งหมดนะครับ เวลา MOSFET ช็อต ภาค DC to DC จะไม่ทำงานเลยนะครับ MOSFET ช็อต ก็ ค่าตัว C นะครับ วัดมันก็จะช็อตด้วยนะครับ เราต้องจ่ายกระแสน้อยๆนะครับ ทดสอบกับภาค DC to DC ตอนนี้ก็เหลือแต่ชุดนี้นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยน MOSFET IGBT ไปแล้วนะครับ เปลี่ยนไปแล้ว ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวรอเฉพาะบอร์ดตัวนี้ ถ้าเปลี่ยนก็น่าจะจบแล้วนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมในช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนนะครับ สวัสดีครับ